ข้อสอบข้อนี้เด็กๆหลายคนบอกว่ามันหินมากโหดมาก จริงหรือเปล่าเรามาพิสูจน์กันดูนะครับ สวัสดีครับสาวกคณิตติดบั๊กทุกๆคนเลยนะครับวันนี้คุณครูนะครับมีข้อสอบซึ่งเป็นข้อสอบจริงนะครับในการสอบเข้าม.4 ของโรงเรียนเตรียมวิทย์กับโครงการวมวนะครับ ซึ่งข้อสอบข้อนี้เป็นข้อสอบที่ใช้สอบจริงนะครับหลายคน นะครับเด็กม.ต้นถ้าเก่งจริงจะเข้าม.4 ต้องทำข้อนี้ให้ได้ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับทุกคนยังไม่ต้องดูเฉลยนะครับกดหยุดกด pause ไว้ก่อนแล้วลองทำด้วยตัวเองและหลังจากนั้นมาดูเฉลยของคุณครูเพื่อเทียบกันนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับถ้าทุกคนกลับมาแล้วตอนนี้ทุกคนทำแล้วนะ เหมือนว่าตรงนี้ทุกคนหยุดแล้วไปทำละกลับมามองในเรื่องของโจทย์ข้อนี้นะครับซึ่งเป็นเรื่องของ เลขยกกำลังนั่นเองนะครับเลขที่แข็งแรงที่สุดในโลกก็คือเลขอะไรเลขยกกำลัง นะครับโอเคโจทย์มีว่ายังไงครับโจทย์มีบอกว่า กำหนดให้นะครับถ้า a นะครับมีค่าเท่ากับ225ให้เราหานะครับ a ยกกำลัง11ส่วน16เนี่ยคูณกับก้อนทั้งก้อนนี้เลยนะครับ ซึ่งทั้งก้อนเนี่ยก็มี ความสับสนวุ่นวายเยอะแยะพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ทุกคนรู้ไหมว่า โจทย์ที่มันดูซับซ้อนแบบนี้นะครับเราใช้นิยามหรือกฎของเลขยกกำลังแค่2ข้อเท่านั้นเองนะครับก็คือนะครับกฎข้อที่1ครับกฎการคูณครับ a กำลัง n คูณ a กำลัง m มีค่ากับเท่าไหร่ครับลูกมีค่าเท่ากับ a กำลัง n บวก m นะครับเอากำลังนะครับฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนี่คือกฎข้อที่1กฎข้อที่2ครับ a ยกกำลัง n วงเล็บนะครับทั้งหมดยกกำลัง m นะครับให้เรานะครับ เอา m กับ n เนี่ยที่เป็นเลขชี้กำลังข้างในกับข้างนอกมาคูณกัน นะครับเอาเลขชี้กำลังคูณกันอันข้างบนเอามาบวกข้างล่างเอามาคูณนะไม่เหมือนกันนะครับเด็กๆโอเคเรามาดูโจทย์กันนะครับคุณครูมองโจทย์ตรงนี้เด็กๆมองเป็นก้อนๆมองเป็นก้อนๆไปมีทั้งหมดกี่ก้อนลูก ก้อนที่1นี่นะครับก้อนที่1นะครับนี่ ตรงนี้นะก้อนที่1นะแล้วเดี๋ยวเรามาทำก้อน2นะครับมองเป็นก้อนๆก้อน1ก้อน2คือ a ตัวนี้ ก้อน3คือ a ตัวนี้ และก้อนที่4คือ a ตัวข้างนอกมีทั้งหมด4ก้อนมองกันเป็นก้อนๆนะครับเด็กๆคุ้นไหมไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกับก้อนๆที่เด็กปล่อยตอนเช้าๆไม่ใช่นะครับคนละก้อนกันเรามาเริ่มกันเลยเริ่มตั้งจากก้อนแรกก่อนนะครับคุณครูขอลงมาตรงนี้ ก้อนนี้นะครับ a ยกกำลังเศษ1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลังเศษ1ส่วน2ใช้กฎไหนครับลูก กฎไหนกฎ1หรือ2คำตอบคือกฎที่2นะครับ a กำลัง n นะครับคูณ m เอ้ยยกกำลัง m จะมีค่าเท่ากับ a กำลัง n คูณ m มองตัวเศษ1ส่วน2ข้างในเป็น n มองตัวเศษ1ส่วน2ข้างนอกเป็น m นะครับจะได้มาเป็น a กำลังเศษ1ส่วน2คูณ1ส่วน2ครับเรามีค่าเท่ากับ a นะครับการคูณเศษส่วนครับเศษคูณเศษได้เศษส่วนคูณส่วนได้ ส่วนนี่คือ คำตอบก้อนที่1มองเป็นก้อนๆนะ <laughs> ก้อนที่1มาแล้วนะครับมาดูก้อน2ครับวงเล็บปีกกาตัวนี้นะครับ คุณครูโยกมานี่นะครับคุณครูขอใส่ปีกกาก่อนนะไม่อยากจะพลาดนะครับคุณครูพลาดตลอดเลยนะครับ A นะครับคือ A ตัวนี้คูณกับก้อนนี้ซึ่งก้อนนี้เราหาแล้วคือตัวนี้มันก็คือคูณกับเศษ1ส่วน4นะครับเพราะที่ a ยกกำลังเศษ1ส่วน4แล้วก็ปีกกาปิดยกกำลังเศษ1ส่วน2นะครับ เราจะจัดการข้างในนี้ก่อนนะเรามองข้างในนี้ก่อนนะครับ a เรามองเป็น a กำลัง1ใช้กฎไหนลูกยังเป็นกฎที่โทษทีเป็นกฎที่ไม่ใช่กฎที่2แล้วเป็นกฎที่1แล้วนะครับเป็นการคูณเห็นไหมฐาน a เหมือนกันนะครับตรงนี้กำลัง1ตรงนี้กำลังเศษ1ส่วน4มองนี่เป็น n มองนี่เป็น m เอามาบวกกันจะได้เป็น a กำลัง1บวกเศษ1ส่วน4นะครับอย่าลืมวงเล็บนะปีกานะครับคุณครูพลาดบ่อยนะครับเด็กๆคุณครูใส่ปีกาก่อนนะครับ a นะครับเศษ1ส่วน2จะได้ไม่ลืมนะครับ เรามาหากันตรงนี้ครับ1บวกเศษ1ส่วน4การบวกเศษส่วนตัวส่วนต้องเท่ากันนะครับเอา4มาคูณข้างหน้าครับคูณกับ1ได้4ส่วน4นะครับคุณครูเขียนแบบนี้แล้วกันนะ4ส่วน4นะครับ4ส่วน4เอามาบวกกับ1ส่วน4ได้5ส่วน4นะครับเพราะนั้น5ส่วน4แต่เราคูณเศษ1ส่วน2นี้ด้วยนะเราจะได้อะไรครับได้ a เท่ากับ5คูณ1ก็ได้5 2คูณ4ได้8ก้อนที่2ได้คำตอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับคือ a ยกกำลังเศษ5ส่วน8นะครับเด็กๆครับโอเคเรามาสู่ก้อนที่3คุณครูขอเปลี่ยนสีละก้อนนี้นะครับ ก้อนนี้นะ ไม่เปลี่ยนดีกว่า เป <laughs> ลี่ยนใจเอาตัวนี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนก้อนนอกสุดนะครับ a ตัวนี้คุณครูใส่ a แล้วใส่วงเล็บปีกกาด้วยนะครับ คูณกับอะไรครับก้อนนี้ทั้งก้อนเลยที่เราหาเมื่อกี้คือตัวนี้มันคือ a กำลังเศษ5ส่วน8คุณครูใส่ปีกกาแล้ว1ส่วน2นะครับโอเคมาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บเด็กๆครับ ปีกกา A อีกาคุณครูใส่ก่อนเดี๋ยวครูจะลืมนะครับคุณครูชอบลืม เด็กๆครับ กฎไหนครับการคูณฐานเหมือนกันเลขที่กำลังมาบวกกันมองตรงนี้เป็น1ฮะไม่ใช่มองมันคือยกกำลัง1อยู่ละแต่มองนี้เป็น n นี่เป็น m เอากำลังบวกกันก็ได้มาเป็น1บวกกับ5ส่วน8ใช่ไหมลูก5ส่วน8เสร็จปุ๊บ ทำส่วนเท่ากันเอา8คูณครับตรงนี้ได้1นี่คือ8ส่วน8ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคุณครูได้อะไรมาครับเขียนตรงนี้นะใส่วงเล็บก่อนครับ a นะครับ เดี๋ยวครูจะลืมครับไม่ใช่หรอกปีกาครูเริ่ม กลายเป็นปีกอะไรไม่รู้แล้วนะครับตอนนี้ปีกเหยี่ยวปีกหงปีกอะไร <laughs> เริ่มไม่สวยแล้วนะครับ1ส่วน2นะครับ8ส่วน8บวก5ส่วน8ได้อะไรครับ8ส่วน8บวก5ส่วน8ได้13ส่วน8นะครับแต่ยังไม่จบคือเรายังต้องคูณเศษ1ส่วน2นะครับเพราะฉะนั้นคุณครูได้อะไรมา a กำลังอะไรครับ1คูณก็ได้มา13คูณ1ได้13 2คูณ8ได้16นี่คือก้อนที่3ของเรามาถึงก้อนสุดท้ายก้อนที่4คือตรงนี้นะครับนี่ก้อนนี้นะ มาก่อนเลยนะครับคืออะไรครับมันคือ a ยกกำลัง11ส่วน16คูณกับ a ก้อนทั้งหมดสีแดงทั้งหมดนี้ซึ่งเราหาแล้วได้ตรงนี้ก็คือ a ยกกำลัง13ส่วน16ครับเด็กๆการคูณกัน นะครับการคูณและยกกำลังฐานเหมือนกันเอาเลขที่กำลังมาบวกกันคือกฎนี้เพราะฉะนั้นคุณครูได้มาเป็น a ยกกำลัง11ส่วน16นะครับบวกกับตัวหลังก็คือ13ส่วน16โอ้โชคดีอะไรปานนั้น นะครับ ได้ เท่ากันแล้วตรงนี้ไม่ต้องใส่วงเล็บแล้วนะครับเพราะว่าข้างนอกนี้ไม่มีวงเล็บแล้วไม่มีเศษ1ส่วน2แล้วนะครับมันจบตั้งแต่ในก้อนนู้นแล้วนะครับบวกกันครับโชคดีตรงที่ฐานมันเท่ากัน นะครับเราก็ไม่ต้องใส่อะไรก็ใส่16รอไว้ก่อนเลยบวกกันได้เท่าไหร่ครับ11บวกกับ13ได้24นะครับ เห็นไหมครับคุณครูขอเขียนใหม่นะมันคืออะไรนะ a ยกกำลัง24ส่วน16เด็กๆครับเราเรียนมาแล้วนะครับเราตัดทอนได้นี่ครับคุณครูแม่8มาตัดครับ8 3 24 8 2 16คุณครูขอเขียนใหม่นะครับสวยๆตรงนี้ก็คือ สรุปแล้วเราได้เป็น a ยกกำลัง3ส่วน2นี่คือก้อนทั้งหมดของ a ที่ได้ แต่ยังไม่จบนะครับยังไม่จบไม่สิ้นเราค้างอะไรอีกครับ โจทย์กำหนดว่า a ของเรามันมีค่าตัวนี้2 225คุณครูก็เอา225แทนเข้ามาครับแทน a เท่ากับ225ยัดเข้าไปในนี้ คุณครูได้อะไรมาครับลูกคุณครูจะได้เท่ากับ225คุณครูขอใส่วงเล็บแล้วกันนะครับยกกำลัง3ส่วน2ตรงนี้ถ้าใครนึกไม่ออก นะครับว่าเฮ้ย2 2 2 2 5เนี่ย เราสามารถปรับยังไงเด็กๆนึกถึงตรงนี้ที่เราเรียนตอนประถม จนถึงม.ต้นม.1 ม.2 อ่ะแยกตัวประกอบนะครับ225เขียนได้เป็นเลขยกกำลังนะกับไหลก็นี่ฮะหารสั้นเลย เอาแม่5 5 4 20เศษ2 5 5 25นะครับ5 9 3 3ใช่ไหมครับเอ๊ะอะไรเนี่ย5คูณ5คูณ3คูณ3มันถอดไม่ได้อะเป็น5คูณ3ไม่ได้แต่เราสามารถจับแบบนี้ได้ครับ5 3 5 3 5 3 15นั่นหมายความว่าตรงเนี้ยมันคือ15คูณ15หรือ15กำลัง2นั่นเองใช่ไหม คุณครูรู้ละโอเค225มันคือ15กำลัง2ใช่ไหมครูเอามายัดตรงนี้ เอามายัดตรงนี้ นะครับหมายความว่า คุณครูสามารถเขียน225กลายเป็นเมื่อกี้เราหาแล้วนะ15กำลัง2แล้วมันยกกำลังเลยครับเศษ3ส่วน2เด็กๆครับ ตรงนี้จะมีค่ากับเท่าไหร่ครับ ใช้กฎ ตรงนี้นะครับกฎข้อ2นะเห็นไหมครับ15กำลัง2คูณกับตัวนี้เราสามารถคูณเข้ามาได้เป็น a เอ้ยโทษทีไม่ใช่ a นะครับเด็กๆครับมันคือ15นะครับ15ยกกำลัง2คูณกับ3ส่วน2แบบนี้เลยหรือบางครั้งใครจะตัดแต่ตรงนี้เลยก็ได้นะคุณครูตัดนะครับ2 1 2 2 1 2สุดท้ายคุณครูตอบอะไรครับ มันได้15 2กับ2ไปแล้วเหลือ15กำลัง3เอ๊ะ15กำลัง3เด็กหาให้หน่อยครับ15คูณกัน3ครั้ง15คูณ15ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับเท่าไหร่ลูกถ้าใครหาจะได้ประมาณ3 3 7 5นั่นแหละคือคำตอบของเราครับสำหรับโจทย์ข้อนี้ครับเป็นไงบ้างครับถูกไหมครับเด็กๆลองเทียบดูแล้วลองฝึกดูนะครับม.ต้นจะสอบม.4 คุณต้องทำข้อนี้ให้ได้เจ๋งจริงต้องทำให้ได้ครับโอเคเจอกันในข้อถัดไปครับเด็กๆสวัสดีครับ